สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยคุณครูวรรณภาช้างจวงค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมนะคะ ค่ะ การเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมนะคะ การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 100 1,000 ในรูปทศนิยม คืออะไรคะ ก็หมายความว่าการที่เราจะเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เนี่ย ส่วนจะต้องเป็น 10 100 1,000 10,000 100,000 1 ล้านไปเรื่อยๆ แบบนี้เท่านั้นนะคะลูก เราถึงจะเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ เพราะฉะนั้นถ้าเศษส่วนตัวใดที่มีส่วนไม่ได้เป็น 10 เป็นร้อยเป็นพันแบบนี้ เราจะเขียนให้อยู่ในทศนิยมไม่ได้นะคะ แล้วถ้าตัวส่วนไม่ได้เป็น 10 เป็นร้อยเป็นพันล่ะ เราจะมีวิธีการเขียนยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาสอนในเนื้อหาต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยม โดยที่ตัวส่วนเนี่ยเป็น 10 เป็นร้อย เป็น 1,000 กันก่อนนะคะ ค่ะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 นะคะ เราจะเขียนเป็นทศนิยม ได้ทศนิยม 1 ตำแหน่ง คำว่าทศนิยม 1 ตำแหน่งคืออะไรคะลูก คำว่าทศนิยม 1 ตำแหน่งเนี่ยก็คือมันมีตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมแค่ 1 ตัวนะคะ มีตัวเลขที่อยู่ด้านหลังจุดทศนิยมแค่ 1 ตัว เราก็จะเรียกว่าทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่ไหมคะ ต่อไปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นร้อยนะคะ ถ้ามีตัวส่วนเป็นร้อยเราก็จะเขียนเป็นทศนิยม ได้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 1,000 เราก็จะเขียนเป็นทศนิยมได้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทศนิยม3ตำแหน่งก็คือมีตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมกี่ตัวคะนักเรียน3ตัวนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเศษ3ส่วน10ส่วน10คุณครูบอกไปแล้วเนาะว่าเราจะเขียนทศนิยมได้กี่ตำแหน่งคะ1ตำแหน่ง คุณครูมีเทคนิคในการจำง่ายๆนะคะ10มี1กับ0ใช่ไหมคะ0มีกี่ตัว ถ้า0มี1ตัวนะคะ10มี1กับ0 0มี1ตัวใช่ไหมคะให้นักเรียน จำไว้เลยว่า เวลาเราเขียนทศนิยมมันจะต้องเป็น1ตำแหน่ง นะคะ ถ้าส่วนเป็นร้อยล่ะส่วนเป็นร้อยมี0 2ตัวใช่ไหมคะ เราก็ต้องเขียนทศนิยมได้2ตำแหน่ง 1,000 มี0 3ตัวใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนทศนิยมได้3ตำแหน่งอันนี้คือเทคนิคในการจำง่ายๆนะคะ เรามาดูนะคะเศษ3ส่วน10 10มี0 1ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง เขียน ตัวเลขให้อยู่หลังจุดทศนิยมแค่ตัวเดียวนะคะ เราก็นำเศษ3ด้านบน มาเขียนเป็นทศนิยมก็จะได้1ตำแหน่งใช่ไหมลูก ก็จะได้เท่ากับ 0.3 นะคะ แล้วทำไมคุณครูครับคุณครูคะ ทำไมไม่ เขียนเป็น 3.0 ล่ะ บางคน อาจจะงงหรือสงสัยตรงนี้นะคะ ถ้า 3.0 เนี่ย 3 มันจะอยู่ด้านหน้าจุดทศนิยมใช่ไหมคะ ถ้า 3 อยู่ด้านหน้าจุดทศนิยมเนี่ยมันจะกลายเป็นจำนวนเต็มละ เพราะฉะนั้น เศษส่วนเนี่ย ไม่ได้เป็นจำนวนเต็ม ใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้น 3 ก็เลยจะต้องอยู่หลังจุดทศนิยมนั่นเองนะคะ ต่อไป 57 ส่วน 100 100 มี0กี่ตัวคะ มี0 2ตัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม2ตำแหน่งนั่นเอง2ตำแหน่งก็คือมีตัวเลข ที่อยู่หลังจุดทศนิยมเนี่ยกี่ตัวคะ2ตัวใช่ไหมคะถ้ามีเลข อยู่หลังจุดทศนิยม2ตัวเราจะเรียกว่าทศนิยม2ตำแหน่ง ต่อไปนะคะ645ส่วน 1,000 นะคะ 1,000 มี0 3 ตัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม 3 ตำแหน่งนั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 0.645 ทำไมด้านหน้าเป็น 0 เพราะว่าไม่มีจำนวนเต็มใช่ไหมคะ ด้านหน้าเป็น 0 เพราะว่าไม่มีจำนวนเต็ม เราก็จะเขียน 0 ยึดตำแหน่งด้านหน้าไว้นะคะ ต่อไปนะคะ นี่มาเจอแล้วนะคะจำนวนเต็มก็คือ 3 ใช่ไหมคะ ในรูปของจำนวนคละใช่ไหมลูก จำนวนคละจำนวนนี้อ่านว่าจำนวนเต็ม 3 เศษ 3 ส่วน 10 จำนวนคละก็คือ มันมีจำนวนเต็ม บวกอยู่กับ เศษส่วนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็ม 3 คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นจำนวนเต็มเนี่ยเราจะต้องเขียนไว้ด้านหน้าจุดทศนิยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นด้านหน้าจุดทศนิยมตอนนี้ก็จะไม่เป็น0ละ มันก็ต้องเป็น 3 ใช่ไหมลูก 3 จุดเท่าไหร่ล่ะ ก็คือเราก็ดูตรงเศษส่วนตรงนี้ มันคือเศษ 3 ส่วน 10 10 มี 0 1 ตัว ก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งนั่นเอง เราก็จะเขียนได้ว่า 3.3 ใช่ไหมคะ นักเรียนไม่งงใช่ไหมคะ ถ้าตามปกติ 3 ส่วน 10 เราจะเขียนได้ว่า 0.3 ใช่ไหมลูก แต่บังเอิญว่ามันมีจำนวนเต็มอยู่ด้านหน้า จาก 0 ตรงเนี้ย มันก็เลยต้องกลายเป็น 3 เข้าใจไหมคะ ต่อไปนะคะจำนวนคละ จำนวนเต็ม 14 เศษ 57 ส่วน 100 นะคะ เราก็เขียนจำนวนเต็มไว้หน้าจุดทศนิยมตามปกติเลยก็คือ 14.57 ก็คือส่วนเป็น 100 100 มี 0 2 ตัว ก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมลูก แล้วก็ หยิบตัวเศษตรงเนี้ย มาเขียนได้เลยก็คือ 14.57 เพราะว่าถ้าไม่มีจำนวนเต็มตรงเนี้ยเราก็จะเขียนว่า 0.57 ใช่ไหมลูก แต่บังเอิญพอมี จำนวนเต็มอยู่ด้านหน้าเราก็เลยจะต้องเขียนหน้าจุด ใช่ไหมคะ นักเรียนไม่งงนะคะ ต่อไป จำนวนเต็ม 81 เศษ 645 ส่วน 1,000 เราก็เขียนได้ว่า 81.645 ก็จะได้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะว่าส่วนเป็น 1,000 โอเคไหมคะ นักเรียนคนใดสงสัยตรงไหน ทักไลน์มาถามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาสรุปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนเป็น 10 100 1,000 สามารถเขียนในรูปของทศนิยมได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ